สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆ ไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเพื่อนสมาชิกชาวเกษตรทุกท่านที่กำลัง รับชมทาง YouTube ด้วยในขณะนี้ วันนี้จะพามาดูข้าวกข41นะครับผม ข้าวกข41ที่ได้หว่านเมื่อวานนะครับ ได้ทำการหว่าน เมื่อวานนะครับผม วันนี้เลยพามาดูกัน ก็เมื่อวานว่าจะ ลงถ่ายคลิปลงให้ดู แต่ เรียกว่าคนเดียว <laughs> คนเดียวแล้วมันก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆนะเนาะมันก็วุ่นๆหน่อย ไม่มีเวลาจะพอจะถ่ายคลิปให้ดูเลยตอนในช่วง ที่ กลางหวานด้วยนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาลงให้ดู นะครับก็มา ถ่ายวันนี้เนาะเรามาและเข้ามาพูดคุยกันด้วย กับช่อง บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวกข41แล้วก็หวาน จังหวะหวานเสร็จเมื่อวาน ตกเย็นตกกลางคืนลมหนาว อุณหภูมิลดเลยนะครับอากาศหนาวเลย อากาศหนาว เนี่ยเราก็จะมาดูกัน ที่เมื่อวานก็ เขาเรียกว่าได้หมักแล้วก็บ่มไว้นะครับผมก็จะ เริ่ม จะมีตาขาวๆออกมานะครับผม เริ่มจะแทงหน่อขาวๆนะครับผมก็ มีเพื่อน ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านเนาะเข้ามา บอกว่าลง41ให้ดูหน่อยว่างั้น ก็ ลงแต่61มาตลอดนะครับผมก็ รอบนี้ก็ตั้งใจนะครับผมว่าจะลง41ก็ว่าต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหมุนไป นะครับพอจะทำบ่อยๆก็เดี๋ยวมัน ก็ เราจะได้ ดูและได้เขาเรียกว่าได้ ดูสายพันธุ์อื่นด้วยนะครับผม ในช่วงนี้หลายท่านที่กำลังจะหว่านข้าวในตอนนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่า พันธุ์ไหนที่มันทนต่อหนาว นะครับผมไม่ว่าในช่วงหว่านข้าว หรือ ตะหว่านช่วงนี้นะครับผมก็มกรากุมภานี่ก็ นะครับผมช่วงมกรา ข้าวก็น่าจะเริ่ม ทางท้องนะครับผมถ้าเลือกสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าสายพันธุ์ที่ เขาเรียกว่า ทนหนาวไม่ได้นะก็มันก็จะ เขาเรียกว่าช่วงหว่านก็ไม่ค่อยงอกนะครับผม ช่วงข้าวจะถอดรวง มันก็ถอดไม่สุดไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ยังมีเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับเข้ามาสอบถามว่า ในช่วงธันวาหว่านได้ไหมครับก็บอกว่า แต่จริงๆคือช่วงถ้าเราพร้อมระดับน้ำความพร้อมในเกี่ยวกับน้ำเรานะครับผมถ้ามีระบบน้ำพร้อม หว่านนะครับผมในโดยเฉพาะช่วงนี้ ก็หว่านได้เลยนะครับผมอย่างของผมนี่ก็จริงๆก็ว่าจะหว่านตั้งแต่ เดือนที่แล้วนะครับช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จแต่ก็ยังติดปัญหา คือทางปล่อยน้ำปัญหาก็คือยังบิ่งล่างทันทีมันติดข้าวหอมมะลิเนาะมันจมน้ำอยู่ยิ่งเราปล่อยน้ำ เข้าไปเพิ่มมันก็หอมมะลิจะเกิดการเสียหายนะครับก็เลยเพิ่งได้เกี่ยวไปจริงๆว่าจะถ่ายตอนเกี่ยวข้าวหอมมะลิบิ่งล่างเนาะก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ถ่ายให้รูปให้ดูเลย นะครับผมก็ เพิ่งได้หว่านเมื่อหว่านข้าวเมื่อวานเนาะ เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมก็ หลายท่านตีสอบถามเข้ามา แต่ก็ทำได้ลงได้ครับผมถ้าระบบน้ำเราพร้อมเต็มที่ นะครับผมแต่ต้องคำนึงถึงในช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงเข้าหนาวนะครับผมและหลายแต่พื้นที่ว่า จะหนาวมากหนาวน้อยอุณหภูมิจะลดขนาดไหนนะครับผมในช่วงนี้คือถ้าหว่านข้าวช่วงนี้ต้องดู ว่าพันธุ์ข้าวอะไรที่มันทน ต่อหนาวได้นะครับผมจากปีที่แล้วผมก็หว่าน ประมาณกลางเดือน แบบหว่านประมาณเดือนพฤศจิกานะครับผมแต่ปีที่แล้วหนาวมาไวนะครับผม ก็จังหนาวพอดีนะครับผมก็มีผลกระทบเลย นะครับผมกับการ เจริญอางอกเจริญเติบโตการข้าวที่จะงอกนะครับผม อันนี้ก็เลยต้อง ถ้า ช่วงไหนที่เราจะลงข้าวนะครับผมต้องดูตามฤดูด้วยนะครับผมพันธุ์ข้าวไหนที่ เขาเรียกว่า ทนน้ำทนแล้งทนหนาวนะครับผม แต่อย่าง 41 46 นะ ตระกูล 41 46 พวกนี้ก็จะเป็นทนแล้งน้ำน้อยนะครับผม แต่ ความหนาวนี่ก็อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับผมอย่างที่มีพันธุ์ใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น85หรือจะเป็น อีกตัวหนึ่งนะหลายตัวนะก็หลายพันธุ์หลายสายพันธุ์ที่ ทนหนาวนะครับผม ทนหนาว ไม่ว่าจะช่วงที่หว่านข้าวหรือช่วงที่ข้าวกำลังจะ เขาเรียกว่ากำลังจะถอดรวงพวกนี้นะครับ ก็เราก็ต้องถ้าจะลงข้าวลง ต้องดูนะครับต้องดู เพื่อป้องกันความเสียหายที่มันจะเกิดน้อยลงนะครับผมว่าเราหว่านข้าวช่วงแล้ง ช่วงหนาว ช่วงหน้าฝน ว่าข้าวพันธุ์ไหนหน้าฝนที่ ต้นมันจะแข็งสู้น้ำได้อย่างเงี้ยครับผม ก็ ต้องเขาเรียกว่าหลายท่านก็ ต้องหลายท่านก็ลงแบบเขาเรียกว่าเห็นข้างบ้านหรือข้าง พื้นที่เขาลงนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือ จะเป็นเกษตรกรรุ่นเก่าๆนะครับผมส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ศึกษา เนาะ เขาเรียกว่าก็เป็น ครับเขาเรียกว่าเป็นการ เกษตรรุ่นเก่านะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะมีการเข้ามาเดี๋ยวนี้เนาะก็รุ่นใหม่ก็ใช้ เขาเรียกมือถือเป็นเนาะอย่างคนแก่เราก็รุ่นเก่าเราก็ส่วนมากใช้ไม่ค่อยเป็นกันก็เลย การทำเกษตรการทำนามันก็กลายเป็นเดิมๆไปนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับผมมาทำนาทำสวนทำไร่กันก็จะเขาเรียกว่าเป็นมือถือ เป็นเทคโนโลยีนะครับผมก็ เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม ก็จะได้ก็เข้ามาสอบถามกันว่าหน้านี้พันธุ์นี้ลงได้กันไหมว่าช่วงเดือนนี้ลงข้าวได้ไหม นะครับผมอย่างช่วงนี้ก็ถ้าระบบน้ำเราพร้อมก็ลงได้เลยนะครับผมแต่ก็ต้องดูด้วยว่า ปีเราต้องเช็คดูว่าปีนี้จะหนาวมากหนาวน้อยเราก็ลงพันธุ์ข้าวที่มันเหมาะกับสภาพอากาศนะครับการเสียหายมันก็จะลดน้อยลง นะครับผมถ้าพันธุ์ที่มันทนหนาวได้มันก็จะเจริญงอกงามได้เต็ม 100% นะครับผมแต่อย่าง41นี่ก็ไม่เชิงที่จะว่า ทนหนาวได้เต็ม 100% นะครับผมไม่ว่าจะจังกับเนี่ยอย่างวันนี้ที่พิษณุโลกนะครับผม ผมอยู่รอบเมืองเนาะอยู่ในโซนในอำเภอเมือง ก็จะ อุณหภูมิก็ ถือว่าได้หนาวเลยนะครับ เช้านี้ก็หนาว อากาศเริ่มลดนะครับผมบนเขานี่คือก็เรียกว่าแทบไม่อยากอาบน้ำกันเลย นะครับผมคลิปนี้ก็พามาพูดคุยมาดูข้าวที่หว่านไปเมื่อวานข้าวกข41นะครับผมเป็นข้าว อายุสั้นก็เรียกว่าข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับผม วันนี้เข้ามา พามาดูกันมาพูดคุยกับ การที่ มีเพื่อนสมาชิกเข้ามาสอบถามว่าช่วงเดือนธันวา จะ ลงนาได้ลงข้าวได้ไหมครับผมนะครับผมก็ตามที่อันนี้เลยครับผม ถ้ามีระบบน้ำหนึ่งด้านระบบน้ำเรามีระบบน้ำผ่านตลอดคือสะดวกเนี่ยครับก็ เขาเรียกว่า ทำได้ยาวเลยนะครับผมทำลงช่วงไหนก็ได้แต่หนึ่งต้องดูด้วยว่าพันธุ์ข้าวว่า ช่วงนี้ข้าวหนาวนะครับผมพันธุ์ข้าว มีพันธุ์สายพันธุ์ไหนมั่งนะครับผมที่ทนหนาวนะต้องดูด้วยว่าทนหนาวในช่วงหวาน ช่วงที่เราหวานแล้วมัน ทนหนาวมันก็จะงอกเต็มร้อยแล้วก็ นึกถึงช่วงถ้าหวานช่วงนี้นะครับแล้วก็นึกนองจะมีผลพวงยาวถึง ช่วงออกรวงด้วยนะครับผมพอมกราคมกุมภา บางทีกุมภานี่ก็ยังอาจจะมี หลายพื้นที่ยังหนาวหนาวจัดอยู่เลยนะครับผม แล้วก็ต้องดูพื้นที่ต้องดูสถาน ฤดูกาลด้วยนะครับผมแต่ว่าจะหว่านช่วงไหนก็ถ้ามีระบบน้ำเราก็ หว่านได้เลยนะครับทำได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าจะ ลงข้าวพันธุ์อะไรก็ต้องดูเขาเรียกว่าพอดู ตามฤดูกาลด้วยแล้งหนาว หน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะเกิดเขาเรียกว่าป้องกันการเสียหายนะครับในไม่ว่าจะการเจริญงอกงามในช่วงการถอดรวง ในช่วงเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับผมต้องดูด้วยช่วงหน้าน้ำหน้าแล้ง หน้าหนาวครับผม ครับงั้นก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม เดี๋ยว จะทำคลิปให้ดูต่อเนื่องกันเรื่อยๆนะครับผม ในจนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวเนาะเราจะได้มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยน วิธีหรือประสบการณ์แต่หลายท่านทำไม่เหมือนกัน อาจจะดูว่าแถวบ้านสวนทำรูปแบบไหน หลายเพื่อนสมาชิกทำรูปแบบไหนเราจะได้เอามา เขาเรียกว่าเอามา ประยุกต์เอามาใช้นะครับผสมผสานกันนะครับผม ครับก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ